อุ้ยน่ารักอ่ะ
เขาเขาชมคนนู้นครับไม่ต้องมองผมเขาชมคนนี้
ฮะ เอาเหรอ เปล่าเราจะบอกว่าแฟนคลับอะน่ารักพอเราแค่แบบว่า
อ๋อ
แค่นี้ก็เงียบแล้วเดี๋ยวเดินมาด้านหน้านิดนึงได้ไหมจะได้อบอุ่นเออ ฮะใกล้ใกล้พี่อีกนิดนึงได้ไหม เออ อุ้ยตายแล้วหัวใจไม่เคยเต้นแรงขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะรู้จักแล้วเนาะ
รู้จักหรือเปล่าครับ
เออรู้จักเนาะไม่รู้จักรู้จักอยากฟังเสียงใช่ไหมคนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใคร คนนี้คนนี้
เดี๋ยวก่อนศักดาธรนี่ชื่อต้นหรือชื่อนามสกุลผมครับใครตอบได้ นามสกุลถูกต้องครับ
นัทจริงๆชื่อเล่นชื่อนัท
จริงๆชื่อชื่อนัทอยู่แล้วครับ
เออแล้วทิวนี่คือนามสกุล
นี่
ฮะเหรอ อ่ะนัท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 
เออ เดี๋ยวก่อน
นะ
คือผมว่าผม
พี่
อ่ะคนนี้เขาก็มี
ว่า
ฮะ
ปัญหาเรื่องชื่อเหมือนกันครับ
เออมีปัญหาเรื่องชื่อที่นัทอะไรนัทอะไร
ผมว่าผมผมผมป่วยผมจะไม่พูดมากแล้วแต่จะยอมไม่ได้นิดนึง
ฮะ โอ้ป่วยเหรอเดี๋ยวโอ้หายเร็วๆนะ
ชื่อชื่อนัท
สักนิดนึงก็ยังดี
กลับไปเป็นหวัดแน่เลย ชื่อนัทชื่อนัทครับ
อันนี้นัทนัทอะไร
ครับนามสกุลทิวไผ่งามครับ
เออแล้วอันนี้คือนัทศักดาธรเป็น
ดาพร
ครับ
อะไรเป็นนามสกุลหรือเป็นชื่อ
เป็นนามสกุล
โอ้เป็นนามสกุล
เมื่อกี้ตั้งใจฟังเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยว
ใช่สิพี่มีผู้ชายหล่ออยู่อยู่บนเวทีอีกสองคนพี่ก็ไม่สนใจผมหรอก
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้โอ้พี่รักทุกคนรักอย่างทั่วถึง
โอ้ครับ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 
ฮะ ข้างหลังไม่มีปัญหาอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยเออเขากำลังทำงานอยู่นะคะน้องไม่มีไมค์อ่ะสงสารอ่ะเออพวก